อ่ไหนเพยทยี่เพยยูพย่น้องไหนเล่าทิทาลแล้วหรอกผ่จะไปสิลังส์ก็เ็นชีสอิตาชี ไหนจบเลรไหนชี้ได้ไม่เห็นมีชี้เลยโอ้ต้องกดชี้ด้วยเหรอบายบายอืม